สวัสดีครับวันนี้ Day 13 13 วันแล้วที่ ลูกนกเขาเขา แบบว่าลืมตาดูโลกว่างั้นเถอะนะก็ตั้งแต่ฟักออกจาก ไข่กันแล้วกันนะ มีอยู่ตัวเดียวนั้นเราไปดูว่า Day 13เนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะ คือปกติที่น้าเล็กเคยเจอนะ ประมาณ 13-14 วันเนี่ยเขาจะ เริ่มบินได้แล้วบินออกจากรังแล้ว
ช่องจิตในสารพี
ไปดูกัน
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มา ที่เดิมอีกนะ ดูจนกว่าจะจากกันไปนะ อันนี้ อยู่หรือเปล่า จ๊ะเอ๋ อยู่ไหมอยู่ไหมอันนี้ อยู่ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวเราดูหน้าตาเขาสดใสขนาดไหน แวบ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  เดี๋ยวค่อยส่องเข้าไปส่องเข้าไป จ้า นี่ ขนเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะขนเริ่มเข้มแล้วนะ ดูฮะ นี่ ดูหน้าตาเริ่มสดใสขึ้น พรุ่งนี้ก็น่าอาจจะถึงโอ้โหอันแน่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  อ้าวนี่ ขู่ละ ฟังเสียงฮะฟังเสียง เสียงจากปากเขาเนี่ยที่ต้องแปะแปะแปะ คือเขา ขู่เรา นะฮะ อันนี้ เป็นยังไง พรุ่งนี้จะบินหรือยังเนี่ย นะ หน้าตาเขา เอ้ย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 อันนี้ สะกิดกันหน่อย คุ้นเคยกับเราเนี่ยคุ้นเคย อันแน่ คือปกติ เขาจะ ตีปากตีปีกตีอะไรเนี่ยปั๊บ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 หรือจิกเลยนะแต่นี่ไม่จิกนะ อันแน่ ดู เป็นหนุ่มขึ้นนะ ดูแบบเต็มวัยขึ้นดูเท่ขึ้น นะเนี่ย
อ่ะก็พาแวะมาทักทายกันนะฮะนะ ก็จะได้ เห็นพฤติกรรมของเขาเห็นพัฒนาการของเขา ก็เท่านี้คิดว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้คงบินได้แน่นอนนะ เพราะพรุ่งนี้เขาจะ มีอายุประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยจะบินได้แล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ รอลุ้นต่อพรุ่งนี้นะครับ